ได้เครื่องหาง หางหางหางยังได้เครื่องเดียวเด้ โมเมนเครื่องทั้งหางเด้ ได้เครื่องหาง บอกเป็นตำดึกโทรศัพท์ลงน้ำ
ใครสิเห็นความจริง ดู action ครับ ฟูตาโกะ สี่ห้า
โอ้โหเอาเนี่ยตัด เสียเสียเสีย
กระโหครับกระโห ดูนะครับฟูตาโกะ
โอ้เนี่ยตัดตัวใหญ่กู
ฟูตาโกะสี่ห้าครับ กับผมคือ ผมเล่นต่ำห้านะครับโอ้ยผมเล่นสูงห้านะครับนาเล่นต่ำห้านะครับ ดูไซส์ปลาครับ ดูไซส์ปลาครับสิบ up ครับสิบ up อู้ผม
เกาะขีด เพราะมันแห้ง
นะนะสามขวดนะนะ
อืม
นี่นะครับ
เพราะมันแห้งครับ มันคือเหมือนงาน
กระโห้ครับกระโห้
ของผมของผมครับ
เขาผมเบิ่งปลาเต็มเต็มเลยครับเด้อ
โอ้โห
อย่างน้อยผมก็ได้เบียร์แล้วครับสามขวดเพิ่นเล่นต่ำหาครับผมเล่นสูงหา พยานมีครับนี่คือพยานครับ บ้านข่อยเอื้อนสิบหาครับ
ซิปมี่นั่น
นี่นะครับช็อต
ต้องดินเบ็ดเบ็ดเบ็ด
ปลาโบราณครับ แม่ง
สะโพกมันเหียงครับ
เข้าปากเต็มเต็ม
ตัวนี้แล้ว
อืม
เห็ดเบ็ดเบ็ดข่อยเหยียดนะ
วันนี้
เหยียดบ่
เหยียด
หัวมันเป็นจีนนะ
ใส่ดูดูแตกด้วยเนาะ
บ่แตกบ่แตก พอจังได้บ่ได้ใส่อยู่แล้วล่ะ
ตายบ่
ยกบ่ขึ้นครับ ยกบ่ขึ้นครับ โอเค
โอเคนะครับ ขอเก็บภาพนิ่งก่อน อืม